สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องเรียกว่าซุปเปอร์ออนุมาจริงๆครับ เมื่อเธอสามารถพาทีมของเธอในลีกเวียดนามบักนิง เอาชนะทีม BTL Thông Tin ไป สามต่อศูนย์ เซต ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในลีกเวียดนาม ต้องเรียกว่าทีม BTL นี่มีดีกรีทีมชาติเวียดนามอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานออนอุมาของพวกเราได้ครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกขอให้ส่งมาให้ออนอุมาจัดการให้หมดครับ และภายหลังจากที่จบเกมนะครับ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ จากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับ ที่พูดถึงออนอุมาของพวกเรา บางคนก็บอกว่าเธอนี่อยู่ในชุด ยู สี่สิบ แล้วยังเล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ส่วนดีกรีทีมชาติเวียดนามของพวกเรายังเหมือนเด็กๆใส่รองเท้าแตะเล่นกันอยู่เลย บางคนก็บอกว่าออนอุมาคนเดียวจัดการฝ่ายตรงข้ามได้ทั้งทีมบางคนก็บอกว่าไฮโซมากเขาคือซุปเปอร์เดอะแบกอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามภายหลังจากที่ออนมาของพวกเราพาทีมบักนิงทีมของเขาเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันกับคอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามคอมเมนต์แรกกันเลยครับ เขาบอกว่าออนุมาเนี่ยเธอเล่นแรงมากแล้วก็ตีบอลได้แรงมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออนุมาเอาชนะพวกเขาได้อย่างสบายมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออนุมาเนี่ยเธอคือนางฟ้าแห่งชาติถูกต้องเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าปัจจัยหลักที่ทีมบักนิงเอาชนะนะก็คือออนุมาเธอเจ๋งมากและเธอก็แจ๋วมากด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออนมาเธอเนี่ยคู่ควรกับดอกไม้ที่ได้รางวัลนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะพูดอย่างไรล่ะออนมาเนี่ยสุดยอดอะไรจะดีขนาดนี้ครบวงจรที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้ออนมาเธอไฮโซมากเธอแบกทีมได้อย่างสุดยอดอันนี้ใช่ที่สุดเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้ามันดีดีออนุมาเป็นคนที่มีระดับดีมากคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่แหละออนุมานี่แหละคือแรงดึงดูดต่างชาติใช่ครับคนไทยมาดูมากกว่า ห้าหมื่น คนกันเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการตีของออนุมานะทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามดูน่าสงสารกันเลยการตีที่สวยงามและทำคะแนนได้อย่างไม่ยั้งคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออนอุมาเนี่ยแบกทีมด้วยดีกรี ยู สี่สิบ ยังเล่นได้ร้ายแรงขนาดนี้ครับ ยู สี่สิบ แล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าด้วยการเพิ่มน้องออนอุมาน้องไทยวัย สามสิบหก ปีเข้าไปโอ้แม่เจ้าวันนี้มันคืออะไรกันแน่วันศุกร์หรือวันทุกข์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออนอุมาเธอคนนี้มีระดับที่ดีเกินไป เขาทำอะไรได้อย่างนั้นสุดยอดและแน่นอนมากๆ ยอดเยี่ยมมากที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาคนเดียวนะ ก็คือครึ่งทีมมันเข้าใจได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ต้องอายใคร เขาเนี่ยแหละคือหนึ่งในชุดตำนานของทีมชาติไทย ตอนนี้อายุ สามสิบหก ปีแล้ว แต่เด็กๆของเรายังเหมือนต่อแต่ต่อแต่เมื่อเล่นกับอรอุมาเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธอเล่นดีมาก เอาไปเลย สิบ คะแนนเต็ม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธอนี่แหละคือสุดยอดในการแบกทีม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธออายุ สามสิบหก ปีแล้ว แต่ความเข้มข้นความเข้มของเธอเนี่ยยังมีอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันจะเชียร์อรอุมาตลอดไปและก็ตลอดไป ใช่ที่สุดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมเวียดนามเนี่ยแพ้ทหารจากต่างชาติอีกแล้วหรือนี่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้นะอรอุมาเธอจะหายปวดหลังโดยทันทีก็เล่นให้ตบเยอะสักขนาดนั้นแหละครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าถามว่าทำไมประเทศไทยถึงชนะเวียดนามเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบอลของอรอุมานะแบกกว่าคนแก่คนอื่น หมดฤดูกาลนี้เธอกลายเป็นนกขมิ้นแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยอรอุมาเนี่ยเล่นดีมากในช่วงนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชนะแค่สองเซตตอนแรกก็ตกใจแล้วนะ นี่ชนะถึงสามเซตเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธอยังคงถูกจัดอยู่ในลีก แม้ว่าปีนี้จะอายุ สามสิบหก ปีก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอายุ สามสิบหก ปีแล้วก็ยังเล่นอย่างสบายสบายอยู่ พอจะรู้เลยว่านักกีฬาเวียดนามของพวกเราเนี่ยอยู่ระดับไหน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธอยังคงอยู่ในระดับที่แตกต่างเมื่อเทียบกับนักกีฬาของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแฟนไทยตอนนี้บุกเพจเวียดนามกระหน่ำเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันดีจริงๆ รักอันดับหนึ่งตลอดไปอรอุมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องเก็บข้อมูลอรอุมาได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยต้องการให้มีนักกีฬาของไทยเล่นในเวียดนาม เพื่อคนดูทั้งประเทศจะได้มาดูกัน เอาที่สบายใจเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแบกไม่แบกก็ลองเอาอรอุมาออกดูสิจะได้รู้เลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเธอเนี่ยอรอุมาเนี่ยเปรียบเสมือนจิ้งจอกเฒ่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเขารักวอลเลย์บอลมากๆ ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอรอุมาเธอเนี่ยแหละจะเป็นแชมป์ของเวียดนาม เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ภายหลังจากที่อรอุมาของพวกเราพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ สาม เซตรวดกันเลยทีเดียว ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สามสิบสอง สามสิบ และก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ครับผมสำหรับทีมของอรอุมาของพวกเราจะมีโปรแกรมแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยครับ เป็นกำลังใจเชียร์อรอุมาของพวกเรานะครับผม ต้องเรียกว่าอรอุมาของพวกเราคือเดอะแบกจริงๆครับ อรอุมาสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม